มาตามมาเร็วตามมา เออไปให้ปะ
แจกด้วยมีของแจกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไป อ่ะมาโอ้ยพาเพลินอย่าอาปาแจกหน่อย อ่ะ
มีของแจกเว้ยมีของแจก
นั่งลงรอ รอ
ให้พี่ก่อนนะให้พี่ก่อน
พาเพลิน
ให้พี่ก่อน
เออ
เย็นเย็น
อย่างนี้ชอบอ่ะอย่างนี้ชอบพาเพลิน
พี่เกอร์ไม่กินเฮ้ยพี่เยอะไป
เอาเหรอ ชิคเก้นอ่ะ
เก้นกิน
ก็อร่อยนะลูก ก็ลองดีๆสิ โอ้โหนี่อกไก่นึ่งเลยนะ
เฮ้ยเอา
พาเพลิน
เพลิน
นั่งลงรอ
อย่าเสียมารยาทกับแขกเห็นไหม
เห็นไหมเห็นแขกไหมเห็นแขกเขาป่ะ ก็นั่งลูกก็นั่ง
ชอบชอบดิชอบดิเนี่ย
ไอ้เกนชอบ นั่งดีๆตายแล้วแม่ก็ถ่ายไม่ถึงดูลูกสาวฉันไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย อ่ะ
แบ่งกันให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน
เออ
เบาๆ อะไรเนี่ยตัวเดียวเลย เดี๋ยวเรื่องข่าวตาม เปิดตามอุ้ม เปล่าใช่ไหม
ชอบพาเพลิน
เคยชอบเคยกินไก่ไง
อืม
ไก่เนี่ย5 ดาว
อ๋อ
5 ดาว KFC
โอ้ยนั่งตัวป้อมเลย พาเพลิน
ช้าๆ ใจเสีย เดี๋ยวไปปล่อยเลย ถูกแล้วไอ้เกอร์ตัวเดียวพอ
อืม บอแบค่ะโอเค
มาเอาไปให้แม่เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกแบบใบนั้นเดี๋ยวแตกแบบใบนั้น
หมดแล้ว
มีแรงแล้วเออเออ เก้นอย่าทำพี่น้องนะลูกนะน้องมาเล่นแรงนะแต่เก้นห้ามกัดนะลูก
ตัดไปเลย อนุญาต
เอาเหรอป้าบอกอนุญาต
มันได้นั่นบ้าง
มันจะได้รู้จักกลัวมั่งเหรอ
แม่งจะทุบตลอด น้ำอ่ะ
ไปกินน้ำไปลูกปะกินน้ำไปเออร้อนร้อนกินน้ำกันไป เออเอาไปกินไป
ฝั่งตา
<laughs> เอ้ยเอ้ยปีนปีนเดี๋ยวไอ้แสบไม่มีเก้นไม่มีหมดแล้วลูก
เอ๊ะ ไป เอ๊ะ
ไปกินน้ำไป เนี่ย เออพอพี่เขาจะกินก็แย่งเขาอีจ่อยนี่มัน มาเก้นมากินน้ำลูกไปกินน้ำไป อือหือ